ช่วงนี้ไปติดตามกันต่อกับ หลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะ ซึ่งบาทหลวงวิเชียร ฉันทาปริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะ ก็จะนำหลักธรรมคำสอนที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นกันนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ จากครั้งที่แล้วเราพิจารณาถึงข้อสังเกตบางประการ เกี่ยวกับการที่พระเยซูเจ้าทรงเลือกบุคคลต่างๆให้มาเป็นศิษย์ติดตามพระองค์ เราจบลงที่ข้อ2คือ พระองค์ทรงตรัสทรงเรียก ทรงสนทนากับเราทุกแห่งทุกเวลา แม้ในขณะที่เรากำลังทำหน้าที่การงานประจำวันของเราอยู่ ในวันนี้ในประเด็นที่3พระองค์ทรงเรียกพวกเขาอย่างไร พระองค์ตรัสสั่งว่า จงตามเรามาเถิด คำพูดนี้ไม่ได้หมายความว่าพวกศิษย์นั้นเพิ่งจะพบพระองค์เป็นครั้งแรกนะครับ แต่แน่นอนเลยว่าพวกเขาเคยอยู่ท่ามกลางฝูงชน ที่ติดตามฟังพระองค์เทศสอนมาก่อน และเป็นไปได้มากว่าพวกเขาเคยสนทนากับพระองค์ด้วย หลังจากฝูงชนแยกย้ายกันกลับไปแล้ว เมื่อพระองค์ตรัสว่า จงตามเรามาเถิด จึงเท่ากับว่าพระองค์กำลังเชิญชวนศิษย์ ให้มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อพระองค์ หลังจากที่ได้รู้จักพระองค์แล้ว ซึ่งก็เป็นปฏิกิริยาที่เชื่อมโยงหัวใจของเรา เข้ากับพระเยซูเจ้าและก่อให้เกิด ความศรัทธาภักดีชนิดที่ไม่มีวันสั่นคลอน เป็นปฏิกิริยาที่เรียกได้ว่า ตกหลุมรักพระองค์ ปฏิกิริยาของพวกศิษย์ก็คือ ตอบรับรักและ ศรัทธาภักดีชนิด ยอมตายถวายหัว และปฏิกิริยาของพวกเราล่ะ ก็ขอเล่า ประสบการณ์ของชายคนหนึ่งนะครับที่บ่งบอกถึง สิ่งที่ได้รับ จากการติดตามพระเยซูเจ้า ประสบการณ์ของชายคนนี้เขาเล่าเอาไว้ว่า เมื่อครั้งที่ผมยังทำงานอยู่ที่อเมริกา มีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิต ที่ผมกับเพื่อน ตั้งบริษัทของตัวเอง และบังเอิญออฟฟิศเล็กๆที่เราเช่าในอาคารแห่งหนึ่งนั้นน่ะ อยู่ไม่ไกลจากโบสถ์ที่ชื่อว่า Good Shepherd Catholic Church ซึ่งหลังเลิกงานทุกเย็น ผมจึงมีโอกาสแวะไปร่วมพิธีมิสซาที่โบสถ์แห่งนี้ก่อนกลับบ้าน อดีตเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของผม เคยถามผมว่า ทำไมถึงไปโบสถ์ทุกวัน ผมตอบว่า ก็เหมือนนายที่ไปฟิตเนสเซ็นเตอร์ทุกเย็น นายไปออกกำลังกาย ส่วนฉัน ไปออกกำลังใจ ไม่ต่างกันเลย ผมไม่ได้กวนเขา แต่ตอบตามความรู้สึกจริง ซึ่งหลังจากทำงานมาทั้งวันผมเชื่อว่าทุกคนก็คงเคยประสบพบผ่านปัญหามาเช่นเดียวกับผม นอกจากต้องใช้สมองครุ่นคิดเรื่องการงานแล้ว เรายังต้องคอยสู้รบกับเรื่องกวนใจอีกร้อยแปด ตั้งแต่ ลูกค้าขี้บ่น เพื่อนขี้นินทา เจ้านายจุกจิกไม่เคยถูกใจสักเรื่อง ระบบในที่ทำงานสับสนวุ่นวาย เครื่องมือทำงานไม่เคยครบ ไม่เคยพร้อมจนน่าหงุดหงิด แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ยังต้องผ่านขั้นตอนมากมายให้รำคาญใจ แน่นอน เมื่อถึงเวลาเลิกงานเราแทบจะหมดเรี่ยวแรง บางครั้ง ไม่ได้เหนื่อยกายนักหรอกแต่หนักใจมากกว่า เพราะต้องแบกรับเรื่องเหล่านั้นไว้เต็มไหล่ การไปโบสถ์สำหรับผมจึงเหมือนไปสลัดสิ่งเหล่านั้นทิ้ง เมื่อได้ฟังคำสอนคำเตือนสติของบาทหลวง ทำให้เราได้คิด ได้ปลด ได้ปล่อยสิ่งรกรุงรังใจก่อนจะกลับบ้าน มันโล่งสบายใจจริงๆเหมือนเสียเหงื่อหลังออกกำลังกายยังไงอย่างนั้นเลย นั่นคือคำตอบพื้นๆที่ผมใช้อธิบายบอกเพื่อนทั่วไป และสำหรับคริสตชนอย่างคาทอลิก การไปโบสถ์เพื่อร่วมพิธีมิสซานั้น มีความหมายลึกซึ้งมากกว่านั้น เพราะส่วนสำคัญที่สุดคือการไปรับศีลมหาสนิทด้วย ซึ่งเราใช้ขนมปังและเหล้าองุ่น แทนพระวรกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้า สำหรับการถวายบูชามิสซา และยืนยันถึงคำสอนที่ว่า เมื่อรับศีลมหาสนิทดังกล่าวแล้วเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ถือเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณที่สำคัญและจำเป็นยิ่ง ท่านผู้ฟังครับจากประสบการณ์ของชายคนเนี้ย จะเห็นได้ถึงปฏิกิริยาของการตกหลุมรัก ของการตอบรับรัก จากประโยคที่พระเยซูเจ้าได้เชื้อเชิญไว้ก็คือ จงตามเรามาเถิด และประการที่สี่ พระองค์ เสนออะไร แก่พวกเขา พระองค์ตรัสว่าเรา จะทำให้ท่านเป็นชาวประมงหามนุษย์ จะเห็นว่าพระองค์ไม่ได้เรียกศิษย์มาเพื่อให้มีชีวิตที่สะดวกสบาย หรือนั่งโต๊ะอยู่เฉยๆด้วยความเกลียดคร้าน แต่ตรงกันข้าม พระองค์ทรงเรียกเรามาเพื่อร่วมงานกับพระองค์และรับใช้เพื่อนมนุษย์ ตามแบบอย่างชีวิตของพระองค์ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในชีวิตของพระเยซูเจ้า พระองค์ไม่เคยเหนื่อยหน่ายที่จะช่วยเหลือผู้อื่น แม้พระองค์จะเหน็ดเหนื่อยก็ตาม ความต้องการของผู้อื่น อยู่เหนือความต้องการส่วนตัวเสมอ พระองค์พร้อม จะช่วยเหลือผู้อื่นทุกแห่งและทุกเวลา ไม่ว่าจะต่อหน้าฝูงชนจำนวนมากในศาลธรรม หรือต่อหน้าคนหยิบมือเดียว อย่างเช่นในบ้านของเปโตร ดังข่าวดีที่บันทึกโดยท่านนบุญมาระโกในบทที่1ข้อที่29ถึง39ที่บันทึกไว้ว่า ทันทีที่ออกจากศาลธรรม พระองค์เสด็จเข้าไปในบ้านของซีโมนและอันดรู พร้อมกับยากอบและยอน มารดาของภรรยาซีโมนกำลังนอนป่วยเป็นไข้อยู่ เขาจึงทูลพระองค์ให้ทรงทราบทันที พระองค์เสด็จเข้าไปจับมือนาง พยุงให้ลุกขึ้น นางก็หายไข้นางจึงรับใช้ทุกคน เย็นวันนั้น เมื่อดวงอาทิตย์ตกแล้ว มีผู้นำคนป่วย และคนถูกปีศาจสิงมาเฝ้าพระองค์ คนทั้งเมืองมารวมกันที่ประตู พระองค์ทรงรักษาหลายคนที่เป็นโรคต่างๆให้หาย ทรงขับไล่ปีศาจออกไป แต่ไม่ทรงอนุญาตให้มันพูดเพราะมันรู้จักพระองค์ วันต่อมาพระองค์ทรงลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ เสด็จออกจากบ้านไปยังที่สงัด และทรงอธิษฐานภาวนาที่นั่น ซีโมนและผู้ที่อยู่กับเขาตามหาพระองค์ เมื่อพบแล้วจึงทูลพระองค์ว่า ทุกคนกำลังแสวงหาพระองค์ พระองค์ตรัสตอบว่า เราไปที่อื่นกันเถิด ไปตามตำบลใกล้เคียง เพื่อจะได้เทศสอนที่นั่นด้วย เพราะเรามาด้วยจุดประสงค์นี้ พระองค์จึงเสด็จไปเทศสอนตามสารธรรมทั่วแคว้นกาลิลี ทรงขับไล่ปีศาจด้วย ครับท่านผู้ฟังจากพระวาจาที่ได้ฟัง เป็นช่วงเวลาที่พระเยซูเจ้าเสร็จสิ้นภารกิจ การเทศสอนข่าวดีและรักษาคนที่ถูกปีศาจสิงในสารธรรมแล้ว พระเยซูเจ้าจึงเสด็จเข้าไปในบ้านของซีโมนและอันดรูเพื่อพักผ่อนและทานอาหาร แต่ที่บ้านของซีโมนและอันดรู ก็ยังมีคนเฝ้าคอย เพื่อที่จะคอยพึ่งพาขอความช่วยเหลือจากพระองค์อยู่ นั่นก็คือมารดาของภรรยาซีโมน ซึ่งกำลังนอนป่วยเป็นไข้อยู่ เขาจึงทูลพระองค์ให้ทรงทราบทันที พระองค์เสด็จเข้าไปจับมือนางพยุงให้ลุกขึ้นนางก็หายไข้ นางจึงรับใช้ทุกคน จะเห็นได้ว่า พระเยซูเจ้าพระองค์ไม่รีรอหรือผลัด ที่จะให้ความช่วยเหลือ สำหรับพระองค์แล้วทันที แม้จะเป็นเวลาพักผ่อนหรือเวลาทานอาหารของพระองค์ก็ตามพระองค์พร้อมเสมอ เราจะสังเกต ถึงวิธีการที่พระองค์ใช้ รักษาแม่ยายของเปโตรซึ่งแตกต่างจากวิธีการของชาวยิวและคนทั่วๆไปราวฟ้ากับดินเลยทีเดียว ซึ่งในหนังสือตัลมุด ซึ่งเป็นหนังสือรวบรวม กฎระเบียบพร้อมคำอธิบาย ได้กำหนด วิธีรักษาไข้สูง ที่ชาวยิวเรียกว่าไข้ลุกเป็นไฟ ไว้ดังนี้ ก็คือ ให้นำมีด ที่ทำด้วยเหล็กทั้งเล่ม มาผูก ด้วยเส้นผมที่ถักเป็นเชือก ไปผูกติดไว้กับพุ่มไม้ ที่มีหนามพุ่มหนึ่ง และวันรุ่งขึ้น ให้ทำเหมือนโมเสสเมื่อครั้งที่เห็น พุ่มไม้ลุกเป็นไฟคือ เข้าไปดูพุ่มไม้ วันถัดไป ให้ตอบรับพระยาเวว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ และวันสุดท้ายให้ถอดรองเท้าเพราะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อจากนั้นให้อ่าน บทสรุปที่กำหนดไว้ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการรักษา แต่พระเยซูเจ้า พระองค์เพียงสัมผัสมือ และพยุงคนไข้ให้ลุกขึ้นเท่านั้น เท่านั้นจริงๆพระองค์พร้อมจะใช้ฤทธิ์อำนาจที่พระองค์มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมเพื่อช่วยเหลือทุกคน โดยไม่ต้องพึ่งพา วิธีการอัน ยุ่งยากซับซ้อนหรือ ใช้เวทมนต์คาถาใดๆทั้งสิ้น พระองค์ไม่เคยมองว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นภาระ เพราะอะไรครับ เพราะผู้ที่พระองค์สนใจมากที่สุดก็คือทุกคน ที่ต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ พระองค์พร้อมพระองค์ทันที และนี่แหละที่พระองค์ทรงเรียกเรามาเพื่อร่วมงานและสานต่อภารกิจของพระองค์ รับใช้เพื่อนพี่น้องตามแบบอย่างของพระองค์ที่พระองค์ทรงวางแบบอย่างไว้ ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ